คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกทุกข์ได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่าวันนี้นะฮะเป็นครั้งแรกที่ผมจะมาคุยกับบาสหลังจากที่บาสเนี่ยออกจากโรงพยาบาลเพราะผมยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยเจาะลึกอะไรนะถึงความรู้สึกครั้งนี้บาส ตอนที่หนูอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมหนูได้อ่านคอมเมนต์ได้อ่านโพสต์ที่เด็กวัดม่วงโพสต์ว่าจะมาบ้านหมอปลาหนูรู้สึกไง
เป็นห่วงพี่หมอปลาเพราะว่ามันเรื่องนี้มันไม่ไม่ควรที่พี่หมอปลาต้องมาโดนข่มขู่มาอะไรอย่างนี้เลยครับ
คือเราคิดว่ายังไงอะตอนนั้นในความคิดเราอะ
คือว่ามันมันไม่น่าเป็นเรื่องใหญ่อะไรขนาดนี้แล้ว คือพอพอเห็นว่าพี่โดนข่มขู่อะไรอย่างนี้ผมก็รู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าเหมือนมันผมแบบว่าพาเรื่องมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นห่วงความปลอดภัยของพี่หมอปลาว่าอนาคตอะไรอย่างนี้อีกอะครับเพราะว่าเรื่องจบถ้าสมมุติว่าข่าวนี้จบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อพี่เขาได้มีโอกาสได้ไปแถวที่นั่นก็คือจะไม่ปลอดภัยครับเพราะว่าผมว่ามองว่าเขาข่มขู่มาไหนแสดงว่าเขาก็คงต้อง จ้องต้องแค้นอะไรสักบ้างนะครับ
คือเรากังวลมันกังวลว่ามันเป็นเรื่องของบาสใช่ไหม
ครับ
และพอหมอปลาเข้าไปช่วยมันก็เลย
ก็เลยแบบว่าเครียดเลยครับว่า
เครียด ว่าเราคือต้น
ต้นเหตุอะครับเขาไม่น่ามาข่มขู่อะไรเงี้ยคือถ้าขู่ก็ขู่ผมแค่ผมพอไม่น่ามา
ลามมาตรงนี้
ลามใช่ครับเพราะว่าพี่หมอปลาก็เป็นผู้ใหญ่มาช่วยผมมาอะไรอย่างเงี้ย
คือเอ่อบาสถามความรู้สึกเลยดิ
ครับ
วันที่หนูเข้าเอ่อคุกครั้งแรกอ่ะคือวันที่สิบสองใช่ไหม
อ่าคุกใช่ครับคุกวันที่สิบสองครับ
คือวันนั้นคือเรานั่งรอเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บ้านเหรอ
ใช่ครับ
และคำแรกที่ตำรวจเข้ามาถึงเขาถามอะไรบ้างอ่ะ
เอ่อเขาก็ถามเอ่อพูดให้เราออกมาผมก็เลยบอกว่าถ้าผมออกไปแล้วอ่ะคุณตำรวจช่วยดูแลความปลอดภัยให้ผมด้วยนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าญาติอีกฝ่ายเขาจะมาทำร้ายอะไรผมไหมเพราะว่าตอนนั้นก็คนมาเต็มบ้านเลยครับแล้วก็
อ๋อคือหมายความว่าหลังจากที่บาสมีปัญหาปั๊บบาสเข้าไปแอบอยู่ในบ้าน
ครับ ใช่ครับผมก็กลัวแบบว่าเขา
และตำรวจก็มาหาที่บาส
ครับ
แล้วตำรวจก็เรียกบาส
ครับ
แต่ก็มีญาติฝั่งนั้นมาอยู่ด้วย
ใช่ครับตอนแรกญาติฝั่งเขามาก่อนตำรวจแล้วก็
อ๋อ
ผมก็เลยว่า
คือเข้าใจแล้วคือหลังจากที่มันมีเรื่องมีราวปั๊บเนี่ยมันมีญาติฝั่งนั้นนะเขามาล้อมบ้านเราเราไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
เราเห็นใช่ไหม
เห็นครับเพราะว่า
เยอะไหม
อู้เยอะมากเลยครับถ้าวันนั้นไม่มีพี่ตำรวจก็ ผมว่าผมก็คงโดนรุมประชาทัณฑ์นะครับ
โดนรอบสอง
ใช่ครับเพราะว่า
โอ้ แล้วนานไหมเผื่อตำรวจจะมา
อ่าตอนช่วงนั้นมันก็ประมาณห้านาทีไม่เกินสิบนาที
อ่าแล้วเขามาทำอะไรญาติฝั่งนั้นน่ะ
เหมือนเขามาอยู่หน้าบ้านล้อมบ้านเลยอะแบบว่าเขารู้แล้วว่าเรามีเรื่องกับทางลูกหลานเขาอะไรมั่งอะมั้งครับ
ออกมาล้อมบ้านเราเลย
ใช่ครับ
แล้วมีการโวกโวยวายเรียกเราไหม
อืมยังครับเพราะว่าตอนนั้นก็คือแบบว่าเขามามารุมมองก็คือว่ารอครับถ้าผมพูดตรงๆถ้าไม่มีพี่ตำรวจผมก็โดนนะครับ
โอ้
ครับ
แล้วพอตำรวจมาปั๊บเราก็บอกตำรวจว่า
พี่ช่วยรับประกันความปลอดภัยให้ผมได้ไหมว่าผมออกไปผมจะไม่โดนรุมประชาทัณฑ์ไม่โดนแบบว่าทางญาติฝ่ายผู้ที่ก่อเหตุที่ว่ามามาหาครับคือแบบว่า จะรุมอะไรผมอย่างเงี้ยครับผมกลัวแบบว่างั้นมากกว่ากลัวเราสมมุติว่าเราเดินออกไปเนี่ยเขากรูเข้ามาอย่างเงี้ยจมเลยครับตอนนั้น
เฮ้ยเนี่ยผมเพิ่งรู้นะอันนี้ผมเพิ่งรู้จริงๆผมเพิ่งรู้นะครับว่าหลังจากที่บาสมีปัญหาปั๊บบาสเข้าไปแอบอยู่ในบ้าน
ครับ
แล้วก็มีฝั่งเครือญาติเขานั้นมาล้อมบ้านเราประมาณห้านาทีตำรวจถึงมา
ครับ ครับ
และตอนที่ตำรวจไปรับเราที่บ้านอ่ะเราเห็นญาติเขาเยอะไหม
เต็มเลยครับ
เป็นร้อยไหม
โอ้มีสามสิบสี่สิบอะครับเพราะว่าจากหน้าบ้านก็เคลื่อนพลไปต่อที่สอนอเลย
อ่าแล้วพอเราตำรวจมาแล้วเราปั๊บแล้วเขาพูดอะไรกับเราไหม
ตอนนั้นเหมือนแบบว่าพี่ตำรวจเขาอยู่แล้วเขาก็เลยว่ายังยังไม่ได้ของหูแต่คนมาเยอะขนาดนั้นนะต้องมี
แต่เราไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม
ครับผมเพราะว่าผมอยู่ในบ้านด้วยผมไม่รู้ว่าเขาพูดคุยอะไรกันข้างนอกด้วย
ไม่พอเราเดินออกจากประตูบ้านเขามีโวยวายไหม
อ๋อไม่ครับเพราะเพราะว่าตอนที่ผมเดินออกมาจากประตูบ้านคือพี่ตำรวจเขามาครับ
มากี่คนตำรวจมากี่คน
ตำรวจมาประมาณอ่าถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสี่เอ้ยประมาณห้าห้าไม่เกินสิบครับ
อ๋อ ขอโทษและตอนที่เรานั่งอยู่ในบ้านอ่ะ
ครับ
เราคิดอะไรตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่
คิดออกว่าถ้าเราสับสนนะว่าเอ้ยทำไมเหตุการณ์นี้มันต้องมาเกิดขึ้นกับเราเราไม่ได้ต้องการที่จะไปแบบว่ามีเรื่องมีอะไรเรื่องมีเรื่องมีราวอะไรอย่างนั้น
แล้วเราเราแต่ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าฝั่งนั้นเขามีการเสียชีวิตเรารู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหมแต่เราก็กลัวว่าฝั่งนั้นคือเขาจะมาทำร้ายเรา
ใช่ครับแบบว่าเพราะว่าเขาก็ฝั่งนู้นเขา คนเขาเยอะแบบว่า
แล้วเรารู้ตอนไหนว่าฝั่งนั้นเสียชีวิตอ่ะ
เพิ่งมารู้ตอนที่ว่าผมถูกนำตัวเข้าห้องขังนะครับ
อ๋อตอนออกจากบ้านบาสก็ยังไม่รู้
ไม่รู้ครับไม่ทราบ
พอเข้าห้องขังปั๊บใครบอกเราอ่ะ
ก็พี่ตำรวจเขาก็มาแจ้งว่าเนี่ยเองรู้ไหมว่าตอนแรกเขาบอกว่าเสียชีวิตสองบาดเจ็บอีกสอง
เออและและตอนนั้นพอหนูอยู่ในห้องขังหนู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 คิดว่าไง
ก็ช็อกอะครับเพราะว่าเราไม่เคยทำเหตุการณ์อะไรถึงกับชีวิตของใครอะไรอย่างนี้เลยครับคือ
ช็อกเลย
ช็อกเลยครับเพราะว่า
คิดคิดไม่ออกเลย
เครียดเลยครับว่าอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นคือเราก็ไม่ได้มีเจตนาถึงแก่ชีวิตอะไรของ
เข้าใจเราแค่ป้องกันตัวและขอโทษและตอนนั้นน่ะแขนเราเนี่ยปวดไหม
ครับ ปวดมากครับตอนนั้น
แต่พอพี่ตำรวจมาบอกปั๊บความเจ็บปวดยังอยู่ไหม
ตอนนั้นผมผมโฟกัสไปที่ว่า ความเจ็บปวดยังอยู่ครับแต่ว่ามันมันมันแบบว่าเราเราแบบว่า เราเครียดเรื่องเรื่องเรื่องคดีที่จะเกิดขึ้นมากกว่าครับว่าอ๋อชีวิตจะเป็นยังไงต่อ
เลยนึกถึงความเจ็บปวดเลย
ครับ
นี่นะฮะคือผมก็ผมก็เพิ่งรู้วันนี้เพราะว่ายังไม่ได้มีเวลาคุยกับน้องเพราะผมก็ยุ่งมากอ๋อ และหลังจากเราไปอยู่ในเรือนจำคืนแรกอ่ะเราทำอะไรอ่ะ
เอ่อ
ในคุกอ่ะในขอโทษอยู่ในคุกคืนแรกเรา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 ทำอะไรอ่ะ
คืนแรกก็เข้าไปปุ๊บเปรี้ยวก็ตรวจร่างกายแล้วก็โกนแล้วก็ให้เราขึ้นไปกักตัวก่อนครับเพราะว่านักโทษใหม่ที่จะเข้าไป
ไม่ในในคุกนะที่ที่ที่คุกลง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 พักอ่ะ
อ๋อในใน อ๋อโรงพักอะครับ
คือแรกเราเรารู้สึกไงเราเราอยู่คนเดียวอ่ะ
มันทุกอย่างมันมัน มันแบบว่ามันเครียดมันทุกอย่างผมพูดกับแม่เลยว่าถ้าเกิดว่ามันคดีนี้มันมันแบบว่ามันไม่ได้เป็นข่าวไม่ได้เป็นอะไรผมบอกผมแม่ว่าผมแขวนดีกว่าผมเครียดมากว่าชีวิตมันไม่น่ามาเจอเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเรารู้ตอนไหนว่าคดีเรามันเป็นข่าวเรารู้เรารู้เรารู้ตอนไหน
มารู้ประมาณอีกสองประมาณข้ามวันมาอีกอะคือแฟนแฟนก็มาบอกว่าเนี่ยมีพี่เขาถ่ายคลิปไว้ได้แล้วโพสต์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้แค่ว่าโพสต์แต่ไม่ได้รู้ว่าสื่อจะช่วยนำเสนอ อะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนนั้นคือ
อ๋อคือขอโทษคือสิบสองเนี่ยเราก็คุ้นคิดอยู่ในคุกแล้วว่ากูจะต้องทำอย่างไรใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่
ใครจะมาประกันกูเพราะเรามีตังค์ไหมตอนนั้น
ครับ โอ้ยตอนนั้นไม่นึกถึงเรื่องประกันเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้มีเงินไม่ได้มีอะไรกันเลยแล้วพ่อแม่เอ้ยก็คือว่าครอบครัวก็ไม่ได้มีแบบว่าฐานะไม่ได้มีผมไม่ได้คิดถึงเรื่องประกันเลย
ตอนนั้นเรามีเรามีตังค์ติดตัวอยู่กี่บาทวันนั้น
โอ้ยมีอยู่แค่ประมาณ สี่พันห้าพันแค่เก็บไว้จ่ายค่าบ้านเองครับ
เพราะค่าเช่าบ้านเดือนละเท่าไหร่
ค่าเช่าบ้านตกเดือนละประมาณห้าพันครับ
ห้าพันเราเก็บไว้แค่ค่าเช่าบ้าน
ครับ ใช่ครับ
คือชีวิตเราก็คือปากกัดตีนถีบ
ใช่ครับก็ มันก็เครียดอะครับเพราะว่าเงินผมคิดไว้ว่าทำคนที่ที่พอผมรู้ว่าคนเสียชีวิตนะผมคิดว่ามันมันต้องใช้เงินเยอะอะครับในการประกันตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม เราก็นอนคุ้นคิดทั้งคืนเลย
ใช่ครับ
นอนไม่หลับนอนหลับไหม
โอ้ไม่หลับสักคืนเลยครับเข้าไปคือ
เท่ากับหนูอะอยู่ในคุกที่โรงพักสองคืน
ใช่ครับ
คืนแรกคือวันที่สิบสอง
ใช่ครับ
ซึ่งข่าวเนี่ยมันเริ่มนำเสนอคือวันที่สิบสาม
ครับ
แล้วแฟนไปบอกหนูช่วงไหนของวันที่สิบสามว่ามีการนำนำเสนอข่าวช่วงไหนอะ
ตอนประมาณช่วงเช้าเกือบเที่ยงครับเพราะว่าแฟนก็ไปเยี่ยมแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมีพี่เขามา นำเสนอข่าวมา
ไม่แต่ข่าวหนูหมอได้ดูคือเย็นวันที่สิบสามนะ แต่แต่นักข่าวเริ่มเข้ามาเหรอ
ไม่ครับคือข่าวที่ว่าคือว่าแบบว่าลงโซเชียลอะครับเป็นคลิปที่ว่าลงโซเชียลใช่ครับ
อ๋อลงโซเชียลตอนเช้าวันที่สิบสิบสาม
ใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นสื่อยังไม่มีไม่อะไรเลยครับ
วันที่สิบสามเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยข่าวมันเริ่มหนักแล้ว
อันนั้นผมก็ไม่ทราบครับว่าผมผมเริ่มมารู้ว่าเริ่มเป็นเริ่มมีสื่อนำเสนอข่าวของผมอะเออประมาณช่วงวันที่สิบสี่เพราะว่าแฟนก็มาเยี่ยมอีกวันหนึ่งผมจะได้รู้
อ๋อเพราะสิบสามตอนเย็นอ่ะมันมันนำเสนอหนักเลย
ครับ ครับ
สิบสี่แฟนไปเยี่ยมถึงถึงรู้
ใช่ครับ
อ่าแล้วพอบาสรู้ว่า มีการเสนอข่าวทางทีวีเนี่ยตอนนั้นบาสรู้สึกไง
ผมก็รู้สึกว่าตอนนั้นผมก็ไม่รู้อะว่าเหตุเหตุการณ์ข้างนอกเป็นอะไรยังไงแต่ผมก็เป็นกังวลนะครับกลัวว่าแฟนแบบว่าจะอายกลัวครอบครัวผมจะอายที่ว่าแบบว่า
เออคือเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าสื่อเนี่ยเขานำเสนออะไรบ้าง
เราไปทำคน ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เพราะตอนนั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมาพูด
ใช่ครับใช่
ฝั่งนั้นก็จะพูดอะไรก็แล้วแต่เขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แล้วเราเคยคิดไหมตั้งแต่บาสออกมาเนี่ยจากโรงพยาบาลบาสเคยมานั่งดูคลิปที่ฝั่งนั้นเขาสัมภาษณ์ไหม เคยนั่งดูไหม
ยังเลยครับเพราะว่าแฟนบอกว่าอย่าไปดูคลิปที่ว่าให้คนอื่นให้สัมภาษณ์อะไรอย่างนี้เลยมันแบบว่ามันจะรู้สึกแย่ครับมันจะเครียดหนัก
เราไปดูในรายการโหนกระแสดิเขาสัมภาษณ์แบบจัดบาสเลยนะแต่เขาสัมภาษณ์อะโหนกระแสนะเขาสัมภาษณ์ช่วงเที่ยง
ไม่ ครับ
แต่ช่วงนั้นอะคลิปยังไม่ออก
อ๋อ
คลิปมันออกช่วงกลางคืนประมาณสองทุ่ม
อ๋อ
เอ่อครึ่งทางทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ทีวี
อ๋อครับ
คือเขาพูดตอนเที่ยงแต่เขายังไม่เห็นคลิป
ครับ
แต่พอทุบโต๊ะข่าวพี่พุทธเล่าเสร็จเนี่ย
ครับ
อีกวันหนึ่งเขาไม่ให้สัมภาษณ์แล้ว
อ้าว
คือสิ่งที่เขาสัมภาษณ์กับภาพที่มันปรากฏอ่ะมันคนละอย่างไงเราเคยคิดไหมว่าแต่บาสยืนยันว่าบาสยังไม่เคยฟังที่เขาสัมภาษณ์
อ๋อ ครับ
เพียงแต่นักข่าวถามหนู
ใช่ครับตอนแรกผมไม่คิดว่าเขาไปให้สัมภาษณ์ไปอะไรด้วยครับเพราะ
คือเราเราแล้วแล้วแล้วตอนนั้นเรารู้ไหมว่ากระแสโซเชียลอ่ะพอวันที่สิบสามนำเสนอเนี่ยมันก็มีฝั่งหนึ่งเข้าข้างบาสฝั่งหนึ่งก็อยู่ตรงกลาง
ครับ
แต่พอวันที่สิบสี่เนี่ยข่าวนำเสนอปั๊บเนี่ยคนรักบาสทั้งหมดเรารู้เราก็ไม่รู้แฟนได้เล่าให้ฟังไหม
แฟนไม่เล่าแค่เล่าว่าแบบว่ามีมีมีข่าวนำเสนอเรื่องของเราอะครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นคือ
มันจะบวกหรือจะลบ
ใช่ครับ
แต่เราต้องคิดว่ามันมันต้องลบอยู่แล้วเพราะเราเป็น
ใช่ครับใช่แล้วเพราะว่าเราอย่างที่ผมบอกผมเพิ่งมารู้ว่าเราทำคนเสียชีวิตแล้วการทำคนเสียชีวิตเนี่ยมันมันลบส่วนใหญ่มันลบมากกว่าครับ
เราคิดว่ายังไงก็ต้องลบ
ใช่
เราเตรียมรับสภาพแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินที่จะพอไปประกันตัวออกมาพูดอะไรอย่างนี้ยครับคือผมไม่ได้คิดว่าผมจะ
คือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมาเลย
ใช่ผมยังไม่คิดว่าผมจะได้มานั่งพูดอย่างเงี้ยครับคือผมนึกว่าผมจะต้องติดไปก็อย่างที่บอกว่ายาวเลยอะครับเพราะว่าคดีนี้มัน มันคดีชีวิตอะครับ
บาสคือบาสอยู่ในคุกก็สองคืนแล้วพอวันที่สามเนี่ยเขาต้องเอาบาสส่งเข้าเรือนจำ
ครับ
ตอนที่บาสนั่งรถเรือนจำบาสรู้สึกไง
ก็ รู้สึกเป็นกังวลนะครับว่า
ชีวิตกูจบไหม
จบแน่นอนครับเพราะว่าตอนนั้นคือเราไม่คิดว่าจะมีคนมาช่วยเหลือมา
ไม่ตอนนั้นคือเอาเอาตรงนี้ก็คือตอนที่เดินเข้ารถที่เขามาอารับไปเรือนจำอ่ะตอนนั้นเรารู้สึกยังไงอยากถามความรู้สึกอันนั้นมากเลย
ครับ อ๋อตอนนั้นเครียดมากเลยครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างนอกเป็นยังไง
แต่ก็มีนักข่าวสัมภาษณ์หนูไม่ใช่เหรอ
ครับผมถึงได้พูดพูดตอนผมมีคำหนึ่งที่ผมพูดไปผมว่าผมขอความยุติธรรมนะครับเพราะว่าผมอยากให้คนมาสืบเรื่องนี้ดีๆอะครับว่า
นั่นคือตอนที่เราอยู่ในรถที่เราจะเอาเราเข้าเรือนจำ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
แล้ววินาทีแรกที่เราเดินเข้าเรือนจำเรารู้สึกไง
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันไม่น่าเกิดขึ้นกับผมอะแบบว่าทำไมเราต้องมาอยู่ด้วยวะเราก็นอนที่บ้านของเราอยู่ดีมันเหมือนฝันนะครับเรานอนที่บ้านอยู่ดีผ่านมาอีกคืนหนึ่งเราต้องไปนอนที่คุกผ่านมาอีกสองคืน
เราปวดแขนไหมตอนนั้นนะ
โอ้โฮปวดครับแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ครับเราเป็นนักโทษด้วยตอนนั้นเราเป็นผู้ต้องหาเป็นนักโทษคือมันเราไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วอะครับตรงนั้น
เราคิดว่าเราเป็นนักโทษแต่มันยังไม่ใช่นักโทษหรอกบ้ามันแค่ผู้ต้องหา
ครับ
นะเพราะศาลยังไม่ตัดสินน่ะคือเราคือเราคิดเป็นเป็นแบบนั้นแล้ว
คิดด้านลบไปหมดเลย
แล้วแล้วแล้วเราคิดไหมว่าเราอยากจะออกมาพูดกับใครก่อนที่เราจะเข้าไปในเรือนจำเราเราเคยคิดไหม
คิดครับคนที่ผมอยากพูดก็คือแฟนกับครอบครัวครับ ก็คือแม่แล้วก็แฟนคือแบบ
แต่ตอนนั้นแม่ก็เข้าไปเยี่ยมที่คุกไม่ใช่เหรอที่โรงพักอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็อธิบายให้แม่ฟังไม่ใช่เหรอตอนนั้นอ่ะ
มันแค่คร่าวๆอะครับเพราะว่า
เรื่องจริงยังไม่ละเอียดมาก
ใช่ครับ
อ๋อคือวินาทีแรกที่เราเข้าไปในเรือนจำอ่ะ
ครับ
ชีวิตเราคิดว่าพังไหมพังยัง
พังแล้วครับเพราะว่าเราคิดว่าเราต้องมีคดีติดตัวแล้วมันจะไปทำอะไรมันก็ลำบาก
และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าศาลจะตัดสินยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ่ะแล้วเราเคยคิดไหมว่าจะมีคนไปยื่นประกันหนูอ่ะเคยคิดไหม
ไม่คิดเลยครับเรื่องนี้เพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันเป็นคดีเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่คิดว่าใครเขาจะมายื่นมือมากล้าไม่ไม่คิดว่าจะมีใครกล้ายื่นมือมาช่วยในเรื่องนี้เลยครับเพราะว่า มัน <tsk> มันเหมือนพูดไม่ถูกครับมันเราว่าคือตอนนั้นก็ทำใจได้อย่างเดียวครับพูดตรงๆเลยคือมันมันไม่มีคำพูดอะไรเลยครับมันมันคิดแต่อย่างเดียวว่าทำไมวะทำไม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 ต้องเกิดเรื่องนี้กับเรา
คือ หนูเข้าเรือนจำช่วงกี่โมง
อ่าตอนแรกก็ตอนเช้าจะเอาไปฝากขังที่ศาลไป
แล้วก็ไม่มีใครไปประกัน
ใช่ครับเอ่อตอนนั้นก็อยู่ที่ศาลไปตอนช่วงเย็นพอตกเย็นประมาณสี่ห้าโมงทางศาลเขาก็ส่งตัวเข้าเรือนจำครับ
ตอนเข้าเรือนจำมีเพื่อนที่ไปด้วยกันให้กำลังใจไหม
ก็มีครับมีมีเพื่อนที่เขาบอกว่าเขาผมเห็นข่าวแกนะผมเอาใจช่วยแกนะแกไม่ผิดหรอกเรื่องเนี้ยผมก็พอใจชื้นใจแบบว่ารู้สึกดีขึ้นมาที่ว่ายังพอมีกำลังใจจากเพื่อนใช่ครับ
มีคนให้กำลังใจข้างในนั้น
อันนั้นคือเพื่อนคนแรกเลยที่แบบว่าให้กำลังใจที่แบบว่า
เราจำเขาได้ไหม
ได้ครับ
เขาคดีอะไรอ่ะ
เพื่อนผมเขาคดีอ่า
นั่นคือเพื่อนที่อยู่ข้างในไม่ใช่เพื่อนที่อยู่ข้างนอกใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งเจอกันที่ศาล
คือเราดูจากเขาครั้งแรก
ใช่ครับเขาเขาพูดเขาพูดกับผมเฮ้ยเพื่อนที่ออกข่าวเปล่าเนี่ยเพื่อนผมบอกข่าวไหนเพื่อนอ้าวข่าวที่ว่าโดนเขารุมทำร้ายแล้ว
แล้วเราแต่เราจำเพื่อนได้ไหมเราอยากไปหาเพื่อนคนนั้นไหม
โอ้ผมผมจำได้ครับผมก็ขอเฟซขอเบอร์เขามาเรียบร้อยแล้วครับ
จำเฟซเฟซเขาได้ไหม
ได้ครับได้
เราเคยติดต่อเขาไหม
เอ่อก็มีติดต่อไปอยู่ครับแต่ว่าเรา
เขาเขาได้ประกันตัวมายังไง
ยังเลยครับตอนนี้เขาอยู่ข้างในก็คือว่าเราก็บอกเขาไปว่าถ้าเขาออกมาอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถมาติดต่อมาหาเราได้ตลอดเลยคือ
คือเพื่อนที่ให้กำลังใจเราคนแรก
ใช่ครับ
อ้าวแล้วเรามารู้ตัวตอนไหนว่ามีคนประกันตัวเรา
โอ้มารู้ก็คือวันที่เข้าไปในเรือนจำไปนอนข้างในไปข้ามมาอีกวันหนึ่ง
เช้าวันรุ่งขึ้น
ใช่เช้าวันรุ่งขึ้น
ประมาณกี่โมง
ช่วงเที่ยงถึงเอ๊ยช่วงบ่ายๆเย็นๆน่ะครับก็คือว่าตอนแรกก็ทางกรมราชทัณฑ์เขากำลังจะ เขาก็เขาก็กำลังทำอะไรอยู่ข้างในคือว่ากำลังกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ช่วงเที่ยงเด็กกินข้าว
ใช่ครับใช่ประมาณเลยเที่ยงเลยเลยกินข้าวเที่ยงมาแล้วครับประมาณช่วงบ่ายๆอะ
อ่ะ แล้วเขาจะพาหนูไปไหน
เขาก็พาผมออกมาว่ามีคนมาประกันตัวตอนแรกผมก็งงว่าเอ้าใครวะ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาบอกไหมว่าใครประกันตัวเรา
ตอนแรกผมตกใจมากเลยเขาบอกว่าหมอปลาผมก็เลยโอ้โห
เรารู้สึกไง
ตอนแรกผมรู้สึกอึ้งอะครับแบบว่าเราไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีการช่วยเหลือครั้งยิ่งใหญ่ผมพูดอย่างนี้ครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตผมเลยแบบว่า มาแบบผมงงครับเพราะว่าผมพูดตรงๆผมก็ไม่ได้รู้จักกับหมอปลาไม่ได้รู้จักกับทางญาติหมอปลาไม่รู้จักใครเลย
อืม อืม
คือ มันมันไม่มีเหตุอะไรเลยครับที่ว่าที่จะทำให้ผมคิดว่าพี่พี่หมอปลาต้องมาช่วยผมอะครับดังนั้นเพราะว่าด้วยเรื่องด้วยเรื่องอะไรผมก็คิดลบไปอย่างเดียวตอนนั้นสมองคิดลบอย่างเดียวเพราะว่าเรา
อืม ไม่แล้วแล้ววินาทีที่ว่ามีคนมาประกันอะ
ครับ
ตัวเราได้ถามใครไหมว่าใครมาประกันตัวเรา
แรกผมนึกว่าเขาล้อเล่นผมด้วย
อ๋อกับผู้คุมใช่ไหม
<chuckles> ครับผมนึกว่าไม่ใช่ตอนแรกเป็นพี่ผู้ช่วยเหลือเขาบอกอะครับ
เอาแล้ว แล้วพี่หนูหนูไม่ตกใจเหรอ
ใจครับตอนแรกว่าผมผมถามเขาเลยนะพี่หลอกผมป่ะเนี่ยพี่ปั่นป่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
หนูหนูหนูไม่นิ่งเหรอ อ๋อคือไปถามเขาด้วย
ใช่ผมถามไปเลยว่าพี่ปั่นเขาบอกว่าไม่ปั่นจริงๆหมอพี่หมอปลามาช่วยประกันตัวให้จริงๆผมก็อึ้งหนักเข้าไปใหญ่แล้วใจหนึ่งก็คิด
มันน่ามันไม่น่าเป็นไปได้
ใช่มันไม่น่าเป็นไปได้เลยครับเพราะว่ามันไม่รู้เลยครับตอนนั้นคือไม่รู้ผมพูดตรง
คือแสดงว่าช่วงที่เราไปทำเรื่องประกันตัวตั้งแต่เรานำเสนอข่าวบ้านก็ยังไม่รู้แฟนก็ยังไม่ได้ไปบอกเพราะว่าหนูเข้าเข้าเรือนจำไปแล้ว
ครับ ใช่ครับแล้วตอนนั้นมันไม่ได้ติดต่อใครเลยเพราะว่าถ้าเราเข้าเรือนจำไปเนี่ยเราจะไม่ติดต่อใครเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนครับ
ติดต่อใครไม่ได้
ติดต่อใครไม่ได้แน่นอนเลยครับนั้นก็คือทำใจไว้แล้วว่าต้องอยู่ตรงนั้น
และหนูกลัวไหมว่าถ้าหนูเข้าไปในเรือนจำมันแล้วแล้วหนูจะไปเจอกับพรรคพวกเข้าที่ข้างในอ่ะ
โอ้ยอันนั้นแหละครับสิ่งนั้นแหละที่ผมกลัวที่สุดเลยครับผมคิดว่าถ้าเกิดหลุดจากการกักตัวมาเนี่ยคือผมอาจจะต้องโดนทำร้ายแน่นอนเพราะว่าพรรคพวกเขาเยอะมากครับในเรือนจำใช่เขาโอ้โห
เราคิดไหม ข้างในอะนะ เราคิดไปถึงไปถึงไปถึงนั้นแล้ว
ใช่ครับมันมันต้องมีอยู่แล้วอะครับข้างในพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาต้องฝากฝากกันมาแล้วเราไม่ใช่เด็กแถวนั้นเราไม่ได้มีใครฝากไม่ได้มีใครอะไรแบบเขาคือเราก็ไปเหมือนหมาตัวเดียวครับเดินเข้าไปคือถ้าเขารุมก็คือจบเลย แล้วข้างในไม่มีอะไรเลย
นี่นะฮะ นี่คือบทสัมภาษณ์ของน้องบาสนะครับของน้องบาสตั้งแต่เข้าไปอยู่ข้างในจนได้ประกันตัวสำหรับคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเราจะมาติดตามตอนต่อไปว่าหลังจากที่ได้ประกันตัวแล้วณวันนี้บาสน่ะรู้สึกอย่างไรสังคมเนี่ยเมตตากับบาสมากเนี่ย และให้ อี พี ต่อไปเพราะ อยากให้รู้ว่าตอนที่น้องอยู่ข้างในน้องรู้สึกไงนะแค่นี้ครับ